JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้และทบทวนใน เรื่องของคำถามท้ายบทค่ะ ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดตามคุณครูได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปหยิบแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนทบทวนนะคะ ในแบบฝึกหัดของตัวเองก่อนเลย ไปทบทวนกันเลยค่ะ ดูจากในหนังสือนะคะในหน้า 67 ทบทวนนะคะในเรื่องสถานะของสาร สถานะของสารนะคะจะมีหลายสถานะ ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลว หรือว่าแก๊สนะคะ เราจะมาดูฝั่งของแข็งก่อนนะคะ จะมีปริมาตรคงที่มีรูปร่างคงที่ค่ะ ส่วนนะคะของเหลวนะคะ จะผิวหน้าเนี่ยจะรักษาระดับในแนวราบ และมวลและต้องการที่อยู่นั่นเอง ส่วนแก๊สนะคะจะมีปริมาตรคงที่ รูปร่างไม่คงที่ค่ะ ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลนะคะ จะเห็นว่าถ้าเป็นแก๊สปริมาตรไม่คงที่นั่นหมายความว่าสามารถกระจัดกระจายได้ทั่วไปค่ะ ถ้าเป็นของเหลวปริมาตรคงที่ มีผิวหน้ารักษาระดับในแนวราบ และรูปร่างไม่คงที่นะคะ จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดท้ายบทกันเลยนะคะ และทำพร้อมๆกันค่ะ ไปดูกันได้เลยค่ะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะท้ายบทพร้อมๆกันของนักเรียนจะมีในแบบฝึกหัดนะคะ ดูข้อ 1 สารต่อไปนี้ค่ะ มีสถานะใดบ้างเป็นของแข็งของเหลวและก็แก๊สค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าตัวที่เป็นของแข็งของเหลว มีอะไรบ้างลำดับแรกเลยค่ะน้ำอัดลมเป็นของเหลวนะคะน้ำเชื่อมของเหลวค่ะดินสอของแข็งน้ำแข็งแห้งของแข็ง ถ่านไม้ค่ะของแข็งนะคะ ต่อมาลมหายใจ เป็นแก๊สนะคะเกลือป่นเป็นของแข็งไอน้ำเป็นของ เป็น แก๊สนะคะไอน้ำเป็นแก๊สลมเป็นแก๊สค่ะน้ำมันเป็น ของเหลวนะคะแป้งฝุ่นเป็น ของแข็งคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะเป็นแก๊สนะคะลูกแก้วเป็นของแข็งยางลบเป็นของแข็งนะคะทรายเป็นของแข็งนะคะส่วนน้ำส้มเป็นของเหลวออกซิเจนเป็นแก๊สนั่นเองค่ะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ นักเรียนนะคะดูข้อ 2 ค่ะ เขาบอกว่าสาร 3 ชนิดคือ A B C ต่างมีมวลและต้องการที่อยู่แต่สมบัติด้านรูปร่างและปริมาตรเนี่ยเป็นดังนี้ A ปริมาตรคงที่รูปร่างคงที่ต้องเป็นอะไรแน่นอน ของแข็งนะคะ B นะคะ เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุ และรูปร่างก็เปลี่ยนด้วยต้องเป็นแก๊สนะคะส่วน C ปริมาตรคงที่แต่รูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุดังนั้น C จะต้องเป็นของเหลวนั่นเองค่ะดังนั้นเรามาตอบคำถาม 2.1 ถึง 2.3 กันนะคะ 2.1 ถามว่า สารใดนะคะที่เป็นของแข็งตอบได้เลยนั่นก็คือสาร A ตอบกอไก่ค่ะ 2.2 ค่ะสารใดบ้างเป็นของเหลวคะ สาร C นะคะดังนั้นตอบคอควายนะคะนักเรียนจะกากบาทหรือวงกลมก็ได้ค่ะไม่มีผิดนะคะมาดูหน้าถัดมาค่ะหน้า69หน้า69เปิดไปเลยค่ะ มาดูต่อนะคะในหน้า 9 2.3 ค่ะถามว่าสารใดบ้างคือแก๊สนั่นก็คือสาร B ค่ะตอบ B คือขอไข่นะคะต่อมาข้อ 3 ค่ะ บอกว่าบรรจุแก๊สชนิดหนึ่งลงไปในถังขนาด 20 ลิตรและ 40 ลิตรถังละ 20 กิโลกรัมค่ะมือข้อใดเปรียบเทียบได้ถูกต้อง มวลและปริมาตรของแก๊สทั้งสองเท่ากันมวลคือน้ำหนักนะคะมวลของแก๊สเนี่ยไม่เท่ากันแต่ปริมาตรเท่ากัน ข้อควายมวลของแก๊สเท่ากันแต่ปริมาตรของแก๊สไม่เท่ากันงองูมวลและปริมาตรของแก๊สนะคะทั้งสองเนี่ยไม่เท่ากันเลยกลับไปดูโจทย์ค่ะนักเรียน บรรจุแก๊สชนิดหนึ่งลงในถังขนาด ถังคนละถังนะคะ20 ลิตรกับ40 ลิตรถังละ20 กิโลกรัมเหมือนนักเรียน20 คนนะคะเข้าไป ในห้อง กว้างๆกับห้องแคบๆอันไหนที่ไม่เท่ากันแน่ๆมวลต้องเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นข้อที่บอกว่ามวลไม่เท่ากันตัดทิ้งตัดข้อไหนทิ้งคะ ตัดขอไข่ทิ้งไปเลยนะคะตัดทิ้งไปเลยดังนั้นมาดูกอไก่บอกมวลและปริมาตรคงที่ทั้งสองเท่ากันไม่ใช่กอไก่ตัดทิ้งนะคะมันต้องเป็นปริมาตรไม่เท่ากันหาคำว่าปริมาตรไม่เท่ากันค่ะ มวลเท่ากันแน่นอนแต่ปริมาตรไม่เท่ากันดังนั้นตอบข้อ คอควายนะคะตอบคอควาย ต่อมา ข้อ 4 นะคะถ้าเทน้ำจากถังหนึ่งดังรูปไปที่ถังที่สอง นะคะจนหมดเลยข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง ถ้าเป็นของเหลวปริมาตรและรูปร่างต้อง เป็นไงคะปริมาตรเปลี่ยนแปลงได้แต่รูปร่างรูปร่างเปลี่ยนแปลงได้นะคะปริมาตร ถูกต้องนะคะดังนั้น กอไก่บอกว่าปริมาตรและรูปร่างของน้ำเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามภาชนะ ขอไข่ปริมาตรของน้ำเนี่ยเปลี่ยนแปลงแต่รูปร่างเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยยังไงก็อย่างนั้นไม่ใช่ขอไข่ผิดนะคะปริมาตรของน้ำไม่เปลี่ยนแปลงแต่รูปร่างมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ งองูนะคะปริมาตรและรูปร่างไม่เปลี่ยนแปลงเลยดังนั้นตอบข้อ คอควายนะคะ ปริมาตรของน้ำเนี่ยยังเท่าเดิม แต่รูปร่างเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะคะ จากถังที่ 1 ไปเป็นเหมือนถังที่ 2 นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า 68 69 ให้เรียบร้อยค่ะ และเปิดในแบบฝึกหัดของตัวเองได้เลยค่ะ ไปทำให้เรียบร้อยเลยค่ะ
Da boom, dia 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 da boom. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go down and now. JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on the colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity. Boom, dia, da, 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 boom. Well, we have the orange jasmine, beauty, cutie, bloomy here. Near or far, wherever we can go, yes we can. So we singing for that sling song, A smile on the sunny day. Jantasiri now and forever. Whoa, whoa. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go now and now. JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity. Da boom, dia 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 da boom. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go down and now. JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity. Boom, dia da boom, dia da boom.
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของคุณครูเบียร์และวิชาวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
For that sling song, like a smile on the sunny day.